โอเค สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนหน้าจอ Lock Screen บน iPhone ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะครับ ต้องดูเลย เพราะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำให้ดู และแน่นอนว่าเทคนิคของผมไม่ต้องใช้แอปเสียเงินเลยด้วย เอาจริงๆผมว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยใช้จอ Lock Screen เป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยแอปพลิเคชันต่างๆมาแล้วนะครับ ซึ่งแอปเหล่านี้เนี่ยมันก็มีภาพให้ใช้อย่างจำกัดนะครับ และผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ถูกใจภาพเหล่านั้นเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็อยากจะได้ภาพการ์ตูนอนิเมะหรือว่าเกมที่ต้องการมาตั้งเป็นจอบ้างนะครับ ไม่ก็เป็นสาวๆอะไรแบบนี้ และแน่นอนครับวิธีที่ผมสอนวันนี้นะครับทำได้ทุกวิดีโอที่เราต้องการเลยนะครับ อยากรู้ทำอย่างไรไปดูพร้อมกันครับ เริ่มต้นนะครับผมอยากให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปตัวหนึ่งนะครับมันมีชื่อว่า Video to Live แอปนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการใช้มันเปลี่ยนวิดีโอบนมือถือธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรูปแบบไลฟ์วิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวที่จะเอาไว้ตั้งหน้าจอ Lock Screen เนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีมันครับ ซึ่งหลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็ให้คุณเปิดมันขึ้นมาเลย อาจมีโฆษณากวนใจบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรปิดไป จากนั้นก็ให้เขามาที่หมวดวิดีโอนะครับแล้วก็เลือกวิดีโอจากในเครื่องของเราที่ต้องการจะแปลงภาพได้เลย โดยขอให้ใช้วิดีโอที่มีสัดส่วนภาพเป็นมือถือหน่อยนะครับ เพราะว่าพอตั้งเป็นหน้าจอ Lock Screen เนี่ยมันก็จะได้พอดี ถ้าเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้กำหนดช่วงคลิปที่ต้องการได้นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยครับ เราก็จะสามารถปรับแต่งฟีเจอร์ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ผมไม่ต้องการนะครับ เราก็อาจจะข้ามไปเลย เสร็จแล้วก็กด next ไปครับ จากนั้นก็รอมันประมวลผลสักหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยกด save ได้เลย ต่อไปครับพอเราได้ไลฟ์วิดีโอที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ให้ไปตั้งค่าจอ Lock Screen ตามปกตินะครับ โดยเข้าไปที่ Setting จากนั้นก็เข้าไปที่เมนู Wallpaper นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกกดเปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่ แล้วก็ให้ไปที่หมวด Live Photo นะครับ จากนั้นก็ให้เลือกภาพที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้นะครับ เราสามารถจัดองศาหรือย่อหรือว่าขยายได้ตามใจนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มตั้งค่า แล้วก็เลือกเป็นตั้งค่าทั้งคู่ได้เลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปดูผลลัพธ์กันหน่อยนะฮะ นี่เป็นไงเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ภาพมันเคลื่อนไหวเนี่ยก็ให้แตะค้างหน้าจอเอาไว้นะครับ คุณอาจจะไม่เห็นนิ้วผม แต่ว่าตอนนี้นิ้วผมแตะอยู่นะครับ พอปล่อยภาพมันก็จะหยุดเคลื่อนไหวไปเอง เป็นไงครับสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ไปลองทำกันดูได้นะฮะ สุดท้ายบางคนอาจจะถามว่าไฟล์ wallpaper สวยๆนะครับ จะหาดาวน์โหลดได้จากที่ไหน จริงๆ ตัวเลือกมีเยอะมากนะครับ เช่นเว็บ มายไลฟ์วอลเปเปอร์ ดอท คอม เนี่ย ก็จะมีให้ดาวน์โหลดคลิป wallpaper สวยๆ ที่มีสัดส่วนเป็นจอมือถือให้ด้วย แถมยังฟรีต่างหากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหาสไตล์แปลกๆ ใหม่ๆหน่อยนะครับ ก็ให้ไปลองหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ keyword อยู่ที่คำว่า Live Wallpaper for iPhone อะไรประมาณนี้ส่วนคลิปน้องผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือน้องวอนยองนะครับผมโหลดมาจาก TikTok นะครับซึ่งมันก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมและน้องก็น่ารักด้วยนะครับเปิดมือถือมาเจอก็หัวใจนุ่มฟูแล้วเห็นไหม <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ